ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ ไม่กดข้ามโฆษณาด้วยก็ดีครับนี่สับตะไคร้ครับ
ช่วยด้วยก้อนช่วยด้วยช่วยฉันด้วย
หืม
ช่วยด้วย
เฮ้ยไม่นะไม่นะไม่ น้องเปิ้ล เฮ้ย เฮ้ยเป็นไรเจ้าก้อนฝันร้ายเหรอ ผมฝันเห็นน้องเปิ้ลโดนหั่นนะครับมนุษย์เป็นคนหั่นด้วย บนโต๊ะนั่น เฮ้ยก็ตกกะปิดีนี่ปกติเว้ยเออปกตินี่ไม่เห็นมีอะไรเลย น้องเปิ้ลก็ยังอยู่ดีนั่นน่ะหลับปุ๋ยเลย แค่ความฝันน่ะเจ้าก้อนอย่าคิดมากเออนอนเถอะ โอเคครับนอนก็นอน เฮ้ยอรุณสวัสดิ์เว้ยไอ้มนุษย์เอ้าเดินไปไหนอะน่ะ เฮ้ย มันแอบมองพวกเราแบบนั้นทำไมวะ น่ากลัวครับ เป็นไรของมันวะน่ะ เฮ้ยระแวงเลยทีนี้ เฮ้ยนั่นมัน น้องเปิ้ลหนีไปครับเร็วเข้าไปสิครับมนุษย์หยิบมีดออกมาเร็ว เฮ้ยมันปอกกระเทียมเว้ยสงสัยจะทำกับข้าวเขาผัดไข่ปะวะเดี๋ยวตบปากเลยไอ้นาว แต่ทำไมถึงมองพวกเราแบบนั้นนะครับนี่ดูดิครับ โอ้โหดูสายตามันแปลกๆแล้วว่าเป็นไรของเอ็งวะไอ้มนุษย์ เฮ้ย
นายนาว
เฮ้ยเฮ้ยอย่านะเว้ยน้องยิลลี่เงยเงอ น้องยิลลี่ยังอยู่ดีเปล่าที่รัก
จะอยู่นี่ไงโวยวายอะไรของนายเนี่ยนายนาว
เงอลงใจ ฝันร้ายเหมือนกันสินะครับคุณนาว เฮ้ยเออดิฝันว่าน้องเยลลี่โดนไอ้มนุษย์จับกินน่ะเฮ้ยโคตรสยองเลยแล้ววันนี้มนุษย์ก็ทำท่าทางแปลกๆอีกฝันร้ายอาจจะกลายเป็นจริงก็ได้นะครับ ไว้ใจไม่ได้แล้วว่ะต้องคอยจับตาดูไอ้มนุษย์เอาไว้ ใช่ครับเดี๋ยวมันแอบกินแฟนพวกเรา จ้องไว้เฝ้าไว้อย่าให้คลาดสายตาถ้ามันออกมาเราต้องเห็น เดี๋ยวมันก็เดินออกมาเองแหละแหมพวกแกก็ จะเฮ้ยอะไรวะน่ะ เฮ้ยอะไรแวบๆเมื่อกี้ตัวอะไรอะครับนี่ ยื เฮ้ยออกไปไกลๆช่องฟรีซเลยนะเว้ยไอ้มนุษย์ไปห่างๆตู้เย็นเลยครับไม่งั้นผมเอาจริงแน่เฮ้ยทำยึกยักคิดจะกินน้องเยลลี่แน่ๆไอ้นี่ ไม่นะไม่จริงน้องไข่ต้ม ฝันร้ายใช่เปล่าโอ้โหมันรอกันเลยเออดิบนโต๊ะนั่นน่ะ
ฝันร้ายใช่เปล่า
ฉันฝันเห็นไอ้มนุษย์มันกำลังกิน น้องไข่ต้ม ถึงจะอยู่ญี่ปุ่นแต่ก็ขอเช็คหน่อยดีกว่า
อืม ที่รักโทรมาทำไมป่านนี้เนี่ย อืม
น้องไข่ต้มช่วงนี้ไม่ต้องกลับมาหาฉันสักพักนะ
ทำไมอ่ะ อ๋อ แอบมีแฟนใหม่เหรอ
ไม่ใช่เป็นห่วงต่างหากเราคือฝันไม่ดีอะ
ใช่เหรอ ดูมีพิรุธนะเนี่ย
จริงๆ
ทำไมเสียงสูง
เปล่าปะโถเป็นห่วงจริงๆเชื่อ ถ้าแกทำอะไรไม่ดีแล้วก็ฉันกดโทรแจ้ง FBI เอาแกเข้าคุกแน่
พร้อมบวกไว้ อย่านะเว้ยอย่านะเว้ย
อย่านะเว้ยเอาดิเอาดิแน่แน่
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันน่ะอันน่ะมีกระตุกมีกระตุกเนี้ยเนี้ยเนี้ย
เฮ้ยไอ้นี่จะลองของเหรอ
เฮ้ยอ้าวอ้าวอ้าวลนลนลนเฮ้ยเฮ้ยเล่นซะนี่มั้ง
เฮ้ยทำยึกยงยึกยักนึกว่าแน่ดูหนีเข้าห้องไปแล้วเว้ยไอ้มนุษย์มันทำตัวมีพิรุธแบบเนี้ยชัดเลยว่ะ
มันเป็นตัวอันตราย
พวกเราต้องอย่าเผลอเด็ดขาดนะครับ ฮัลโหลตอนนี้อยู่ในห้องอะระแวงไปหมดแล้วเนี่ยจะทำอะไรก็ต้องคอยดูพวกมันไว้ตลอดเวลาเลยแล้วก็ช่วงนี้ไม่ต้องมาหาที่นี่นะที่รักมันไม่ปลอดภัยกลัวว่าที่ฝันร้ายมันจะกลายเป็นจริงนะดิ ถ้าเราเผลอมันจับเรากินเหมือนในความฝันแน่ๆแถมฝันซ้ำๆมา3 คืนติดแล้วด้วยแถมพวกมันก็ทำตัวแปลกๆอีกชัดเลยแค่นี้ก่อนนะต้องคอยระวังตัวแล้ว
ฉันจะเป็นยามเฝ้ากะแรกให้เอง
ฉันจะเฝ้ากะ2ให้แกกะ3นะเจ้าก้อนโอเคครับ
เฮ้ยแอบส่องมาหน่อยดีกว่าวะ
เฮ้ยค่อยๆเว้ยค่อยๆ
ค่อยๆเปิดค่อยๆเปิด จะเฮ้ย
เฮ้ยเย้ยพวกแกเปิดประตูทำไมวะ
เฮ้ยแล้วแกยืนทำอะไรวะเนี่ยไม่หลับไม่นอน
เฮ้ยคิดจะแอบกินน้องเปิ้ลใช่ไหมเฮ้ยพวกแกแหละจะแอบมากินฉันในมือนั่นคืออะไรวะไอ้มนุษย์เอ้าก็ไม้ดิแล้วพวกแก
แกแหละจะกินแฟนพวกเรา
ใช่ครับพวกเราฝันฉันก็ฝันเว้ยพวกแกแหละจะกินฉันกับแฟนแพ็คคู่เลยอ้าวทำไมอ่ะฉันก็ฝันน่ะอ้าวฉันก็ฝันน่ะ
เฮ้ยฉันก็ฝันอ่ะเฮ้ยฉันก็ฝัน
เฮ้ยฉันก็ฝันเฮ้ยฉันก็ฝันเว้ยแล้วทำไมอ่ะ
ฝันอ่ะเฮ้ยฝันฝันอะไรอ่ะก็ฝันอ่ะเฮ้ยฉันก็ฝัน
ฝัน เฮ้ยฉันก็ฝัน